นานาเผยโมเมนต์โต้งคุกเข่าขอแต่งเลดี้ปรางท่ามกลางบรรยากาศ1องศา ถือว่าเป็นข่าวดีครั้งใหญ่ที่คนบันเทิงและแฟนๆแห่ยินดีกันสนั่นสำหรับความรักของนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณที่ล่าสุดถูกแฟนหนุ่มแรปเปอร์โต้งทูพีเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงาน ล่าสุดพี่สาวคนสนิทของทั้งคู่อย่างนานาไลบีน่าได้เผยโมเมนต์สุดประทับใจที่ได้เห็นน้องทั้งสองคนเป็นฝั่งเป็นฝาพร้อมเล่าเรื่องราวที่กว่าจะได้เห็นภาพสวยๆออกมานั้นไม่ง่ายเลย น้องชายตัวแสบของพี่ได้ขอแต่งงานนางฟ้าของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ดีใจมากที่ได้อยู่ในโมเมนต์นี้ของน้องทั้งสองคน เรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในวันนั้นกว่าเราจะได้เห็นภาพนี้ อากาศ1องศาลมแรงขั้นสุด อยู่บนตึกสูง หูหายมือสั่น พร้อมกล้อง2ตัวในมือ เลื่อนดูเอาเถิด แต่ในสุดท้ายทุกอย่างออกมาได้สวยงามเหลือเกิน พี่ยินดีด้วยจริงๆ จากหัวใจ รักน้องทั้งสองคนนะ ขณะที่หนุ่มโต้งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณพี่สาวคนนี้ว่าขอบคุณพี่นานาและพี่เวสำหรับทุกๆอย่างครับ